วันนี้เห็นกับตา
สวยมากเลยสวยงามมาก
เป็นไงเป็นไงพี่น้อง
สวยสวยครับ
รู้สึกปลื้มใจครับผมแบบ
เนาะ
ดูดีครับผม
เราจะได้มีกำลังใจทำใช่ไหมถ้าเราทำเราปลูกมันเอง
ใช่ครับผม ครับ
แล้วที่อาจารย์สอนตั้งแต่2 ชั่วโมงแรกเป็นไงกับสิ่งที่เห็น
ใช่ครับมันก็
ตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อ
ไม่ ทีแรกก็ไม่ค่อยเชื่อครับพอเห็นแล้วก็เชื่อครับผม <laughs> แบบนี้อาจารย์เขาไม่ได้โม้ครับผมน้ำไม่สมบูรณ์นะครับยังขนาดนี้ครับผมเพราะว่าดินมันเชิงแข็งด้วยอันเนี้ยถ้าเกิดเป็นดิน่ทรายนี้น่าจะโตกว่านี้แล้ว
ใช
เห็นนี้ก็ปลื้มใจครับโอ้ถ้าผมได้สักครึ่งนี้ก็ ยินดีครับ
แล้วถ้า2 ไร่30 ตันเปอร์เซ็นต์แป้ง30
ผ่านครับอย่างนี้ผ่านครับ
เนาะมันจะได้บุญได้กุศลไหมพี่น้องเราดื่มตาอาปากได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับ
สิ่งนี้พี่น้องที่เราจะทำเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องจริงๆเราช่วยเหลือด้วยใจจริงๆนะครับ
ขนาดดินแข็งๆ
ขออนุญาตผู้การเนื่องจากทาง YouTube ไม่สามารถถ่ายทอดสดได้ ก็ขอบันทึกเทปไว้นะคะพี่น้องทาง
10 โล
YouTube
10 โลตีว่า10 โลก็พอ10 โลโอเคออก
ปุ๊บอ่ะเดี๋ยวช้าๆหน่อยค่ะเกษตรเจนคืออะไรคะผู้การขอบันทึกเทปค่ะ
เอามาใหม่อันนี้เขามาบันทึกเทป
ค่ะ ขอรีเลย์นิดนึง
YouTube มีปัญหา
ค่ะ
YouTube ฝนตกก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> ดังนั้นต้องถึงต้องให้พี่น้องเข้า2 ช่องทางอันนี้10 เดือน10 โลเนาะ10 เดือน10 โล
พันธุ์อะไรคะ
1,004แต่อันนี้เราไม่ได้พัฒนาเพื่อจะมาทำผลผลิตเราพัฒนาเพื่อจะมาทำสายพันธุ์ดังนั้นมันอาจจะไม่ดกเนาะเราจะต่อสายพันธุ์เราเชื่ออย่างยิ่งยวดว่าพันธุ์เนี้ยมันตอบโจทย์พี่น้องได้แน่นอนเดี๋ยวผมจะพาไปดูของจริงอยากดูของจริงไหมครับถ้าอยากดูของจริงขอหัวใจรัวๆโอเคไหมหัวใจมาหรือยังกดหนึ่งออกมาโอเค
หัวใจรัวแล้วค่ะ
โอเคมีคนกดหนึ่งมาไหม จริงหน่อยงงกดทำไมกดหนึ่ง เอาไม่กดเลยเอาเนี่ยเอานี่
อันนี้คือเราทำการเช็คอะไรคะผู้การ
อันนี้เราดูสุขภาพหัวแล้วก็
กดหนึ่งแล้วค่ะพี่พยอม
โอเคแล้วอันนี้เราจะเช็คว่ามันเน่าไหม มันเน่าไหม การเช็คเนี่ยคืออย่างนี้พี่น้อง ใครจะทำพันธุ์ขายอ่ะคุณต้องเช็คขนาดนี้ไม่งั้นคุณไปขายแล้วมันติดโรคติดอะไรไป มันก็เกิดจากโรคของเราแล้วมันก็ไปแพร่เชื้อในไร่ของพี่ไหล สุดแล้วใครซวยครับพี่ไหลซวยครับ
ใช่ครับ
และเป็นหนี้ธกสสหกรณ์ที่กู้มาใครจะรับผิดชอบครับ
รับผิดชอบคนเดียวครับ
นี่ไงครับพี่น้องพี่ไหลรับผิดชอบคนเดียวดังนั้นแล้วถ้าใครคิดจะทำพันธุ์ขายคุณต้องแน่ใจว่าของดีจริงถ้าของดีจริงมันเป็นอานิสงส์มันทำให้พี่ไหลดื่มตาอ้าปากได้
มันแค่จัดไง
นะครับ
มันไปหาน้ำลงดิน
ถ้าอย่างเงี้ยผมอนุโลมให้เน่าก็ไม่เป็นไรเพราะอะไรก็มันแช่ไส้ขนาดนี้ ใช่ไหมพี่ไหล ไม่ถ้าไม่แช่มันก็เกินเหตุแล้ว
อันนี้คือเป็นพื้นที่รับน้ำเลยใช่ไหมคะ
รับน้ำ
ครับ ไม่เน่าได้ไง
โอ้โห
ครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับ เรื่องพันธุ์ผลเน่าตอนนี้เรากำลังจะทำเรื่องถ้าเป็น30นะพี่น้องจะมีความทนกว่านี้อีกเท่าตัวถ้าเป็นที่ ชื้นแฉะอย่างเงี้ยผมแนะนำให้เป็น30เบอร์30แต่ถ้าดินดีน้ำชุ่มทุกอย่างพร้อมไว้04เพราะว่า04เนี่ย มันนี่
ต้องที่บนหน่อย
กินแล้วก็ตอบสนองได้ดีมากไม่เป็นไรเดี๋ยวยกมาชั่งเราต้องการจำนวนกิโล ไม่เป็นไร แล้วเอา
เน่ายังไงคือเน่าอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเหตุสุดวิสัยนะคะพี่น้อง
เน่าถ้ามันมีกลิ่นดมดิ กลิ่นมีไหม
ไม่ต้องมีครับ
ไม่ต้องดมใช่ไหม
<laughs> มันมาอยู่แล้ว
ดังนั้นพี่น้องถ้ามันเน่ามีกลิ่นพี่น้องก็สบายใจไปเปาะหนึ่งว่ามันเน่าเพราะธรรมชาติ ไม่ใช่เน่าเพราะเชื้อไฟทอปธอร่า แต่ถ้าเน่าแล้วไม่มีกลิ่นอันนี้อันตรายครับพี่น้อง
ถ้าเน่าแห้งนี่
อันตรายคือมันมีเชื้อฝังมาแล้วคือไฟทอปธอร่าฝังแล้วแล้วนั่นคือมันจะกระจายแล้วกระจายน่ากลัวยังไงพอมันกระจายไปปลูกที่ไหนก็ตรงนั้นก็จะเป็นเน่าตรงนั้นเลยเชื้อราก็จะเกิดตรงนั้น นั่นคือน่ากลัว แต่อันนี้โอเค ก็ยังพอไปมาได้แต่ผมสำหรับผมเลยผมตัดเลยไม่เอานะฮะเดี๋ยวเราจะเอาพันธุ์นี้ที่หนันเน่าปุ๊บเราเหยียบให้ดูเลย ห้ามใช้ห้ามเสียดาย
เท่าไหร่คะน่ะ
เท่าไหร่
7ครับ
7 โล
7 โล
ผู้เสียหายไปอีก
เอาไปกอง
ผู้เสียหาย
ประมาณ8 โลอ่ะ
ประมาณ8 กิโลนะคะ
วันนี้ใครอยากจะดูหัวมันนะ ยาวๆไป
น่าเสียดายมากเลยทาง YouTube
และอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มันเกิดการเน่าถ้าเกิดว่าฝนฟ้าอย่างปีนี้สำหรับพี่น้องที่จะสู้กับภัยพิบัติก็คือ อุทกภัยหรือว่าน้ำท่วมหรือว่าฝนตกเยอะ มีโอกาสเน่าเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่21เนาะ21 เมื่อคืนน่ะเทวดาก็ส่งไลน์มาแล้วอีก40วันลบวันนี้เหมือน1วัน
20 ค่ะ
เหลืออีก39วันพี่น้องถ้าใครคิดว่า39วันน่ะสู้ไหวก็ไม่เป็นไรสู้ต่อไป ถ้า39วันไม่ไหวละโอเคจบ อีก39วันฝนหยุดหมดแล้วแล้วหลังจากนั้นฝนตกไหมตกแต่ตกแบบ ตกแล้วเราดีใจอ่ะ7วันมาหานึง10วันมาหานึงแบบหาจางๆเบาๆอ่ะตกแบบลดน้ำต้นไม้แล้วตัวอ่ะ ต้อง สู้ไปอีก39วันพี่น้องนะฮะ39วัน ถ้าสู้ไหวก็สู้ต่อไปถ้าสู้ไม่ไหวก็ขุดได้เลย
ได้ยินเสียงเกษตรเอกบอกอะไร
นะครับ
ไม่เน่าเหรอ
ครับตัวนี้ไม่เน่าครับ
ไม่เน่าเห็นไหม
อืม
เฮ้ยไม่เน่า
<laughs> ไม่เน่า
ไม่เน่าเก็บไปนู่นเลย พี่น้องครับถ้าอย่างเงี้ยไม่เน่าเนี่ยพี่น้อง เก็บไว้ในตู้เซฟอย่างดีเลยนะ เพราะพี่น้องได้พันธุ์ที่ทนละสภาพการเงี้ยชาวบ้านชาวเมืองเขาเน่าหมดแล้วเขาเป็นใครไม่เน่า
อืมขอดูหัวหน่อยนะคะเกษตรเจน
แล้วเขาเป็นใครไม่เน่า พอเขาไม่เน่าปุ๊บเราเก็บเขาเลย อันนี้เราประมูลนะครับอยากได้ไหมครับพี่น้องอยากได้ไหมครับ
ประมูล
ประมูลนะครับประมูลนะครับ ประมูลไปค่าM100นะครับ
แล้วกี่กิโลคะเนี่ยผู้การ
ฮะ
กี่กิโล
เอาไปชั่งดูพี่น้องอยากจะรู้ผลผลิตใช่ไหมครับเดี๋ยวปี55ผมจะถ่ายทำให้ดูทั้งปี
ใช่ 65
65ขอโทษที
ผู้การจะถอยหลังอีกแล้ว
เกือบ9 โล8-9 โลเนาะโอเคพอจบ
โอเค อันนี้คือทดสอบนะคะ
ตรงนี้เราไม่สามารถมาชั่งกิโลได้เนื่องจากว่ามันยังเป็นสายพันธุ์แต่ไม่เป็นไรก็ขนาดยังไม่ตาเตี้ยมันยังนะขนาดนี้เนาะ
อืม
โอ้ มาแล้ว
อะไรของเก่า
ของเก่าไม่นับเอาของใหม่ นี่ได้แล้วครับอันนี้คือพ่อใหญ่หมายเดี๋ยวเราทำเครื่องหมายไว้เดี๋ยวเราไปขยายพันธุ์ต่อให้พี่น้องเนาะอันนี้คือไม่เน่าไม่เน่าอย่างเงี้ยพี่น้องอาจจะเสียเวลา ถ้าพี่น้องทำงานวิจัยมันจะต้องยอมลงทุนอย่างนี้ นี่ผมได้สายพันธุ์ที่จะไปต่อกับพี่น้องละนี่คือ 04ที่มีความต้านทานไม่เน่า
ช่วงนี้มันไม่ค่อย ตอนนั้นน้ำมัน แห้งจัด
นะครับอย่างเงี้ย แล้วเมื่อไรจะแจกอ่ะขอไปสัก2 ปีเดี๋ยวแจกตรงนี้ แจกสายทน นี่คือ04ทน
โสมนะ
เน่านี่
โสมกุลุดกุลุดไง
ไม่เน่า
ไม่เน่าเอ้ยได้เลยพี่น้องได้แล้วครับพี่น้อง
โอ้
ได้สมาชิกเพิ่มไปแล้วโอ้โหเฮ้ย04พี่น้อง เรารู้รหัสแล้วครับสามารถฟันธงเลยว่ามีภูมิต้านทานเรื่องเน่าสูงมากเพราะอะไรครับ จากประสบการณ์เกือบ30 ปีถ้าไม่มัวไปเล่นไก่นะ เกษตรเหมือนกันเล่นตีไก่เกษตรตีไก่ เกษตรตีไก่กัดปลาถ้าไม่มัวก็เกือบ30 ปีละดังนั้นแล้วพอมันมีหม้อข้าวหม้อแกงมากมันก็สามารถ เรื่องของการคายน้ำได้ดีกว่านะและมันไม่มีแค่ชั้นเดียวมันมีของ2ชั้นเห็นไหม นี่คือ0432 2ชั้น ยังไม่ใช่3ถ้า3โอ้โหบันเทิงเรากำลังหาอยู่ตรงไหน
หน้านุ่น
อยู่ในไร่ใคร
ไม่บอก
ไม่บอกนะอันนี้คือ
เดี๋ยวหายแน่
0432มี2ชั้นถ้า3ชั้นเนี่ยตรงนี้ คือเชื้อสายยักษ์แคะโอเคไหมโอเคเก็บเดี๋ยวหายเก็บไว้ก่อน เนี่ยนะเก็บไว้ก่อน
<laughs> เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนอันนี้เดี๋ยวเราจะไปพัฒนาให้พี่น้อง
เรา เราต้องทำการคัด
เดี๋ยวไว้ดีก่อน
ในไร่ก่อนที่เราจะขุดนะถ้าเวลาเรา เจอปัญหาน้ำ
10 โล9 โล
ฝน
9 โล
เท่ากันเลยประมาณเท่ากันนะเมื่อกี้ก็ 9 โล
9 โล 9 โลประมาณหัวเฉลี่ยอยู่9
นี่คือสาย
โล 10 โลแหละแต่ถ้าชุดเนี้ย เราให้เรื่องของโครงสร้างที่เราผลผลิตพี่น้องไม่ต้องกลัวแล้วครับ 15โลสบายๆ
เพราะว่าต้องบอกนะว่าโครงสร้างเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามปกติที่เราตามโปรแกรมนะ
อันนี้เราต้องการสายพันธุ์เพราะว่า
ใช่ค่ะ
พี่หมายถ้าแกไม่อยู่กับผมมาเป็น10 ปีเนี่ยแกไม่ปลูกเพราะอะไรครับเพราะแม่พันธุ์นี้นิ้วก้อยใหญ่กว่า แอบไปคุยหลังมากกับเอก มันจะใช่ไม่ใช่เนี่ย ก็ไม่กล้าล้านเพราะอยู่กันมานานสุดท้ายเป็นไงครับพี่หมายเกือบไปแล้วกู เอาต่อไป เอาให้หมด
อันนี้คือเราเช็คนะตรงบริเวณที่น้ำแช่
ตัวนี้จะเป็น 0432 2สัตว์2ชั้น เรากำลังตามหาอยู่ครับ ถ้า เบอร์32ขึ้นไปนะคือที่มี2ชั้นขึ้นไปแหละ สังเกตว่าจะทนเน่านะเราสังเกตแล้วนะฮะ
ก็ขอคำแนะนำอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะสำหรับพี่น้องที่เจอปัญหาตอนนี้คือฝนตกแล้วน้ำท่วมขังอยู่ขณะนี้
ก็ให้กำลังใจพี่น้องนับไปเลยครับอีก39วัน ฝนหมดแล้วนะครับ แล้วโอ๊ยเอาไป 3 หัว
อีก39วันนะคะพี่น้องที่รับชมอยู่
อีก 39วัน แล้วทีนี้
สู้ๆนะคะ
ถ้าอยากดูแล้วว่าพอไหวพอสู้ไหวก็ไปหาซื้อ เมทาเล็กซิลมาฉีดเพื่อป้องกันเน่า2หรือ ใช้ฟอสเอทิลอลูมิเนียมฉีดลงดินก็เลยก็ได้2เบอร์นี้แต่ผมของแปลงพี่ไหม ผมว่าน่าจะใช้ตัวเมทาลิซิลก็พอเพราะว่าผมต้องการให้ ป้องกันเฉยๆผมต้องการให้พันธุ์มันน่ะ สู้ด้วยตัวมันเองด้วยแต่ของพี่น้องอาจจะไม่ได้พัฒนาเรื่องสองสายพันธุ์ก็กำจัดเลยก็ใช้ฟอสเอทิลอลูมิเนียมนะครับ แต่ของผมผมไม่ใช้เนื่องจากว่าผมต้องการให้พันธุ์มันพัฒนา สุดท้ายไม่ต้องใช้ยามันก็ไม่เน่านี่เหมือนตัวนี้เนาะขอเก็บ เห็นไหมสองชั้นไปน้องเนี่ยหนึ่งชั้น สองชั้นเห็นไหม สองชั้นแล้วใครจะไปรู้ว่า ถ้ามันเป็นสามชั้นเป็นไปแล้วละ นะปีหน้าละ พัฒนาไปเรื่อยอ่ะ อีกหนึ่งต้น เช่ายาว
ยังครับเดี๋ยวเอาตามมานี่เลย
มันน่าจะคิดออกตั้งนานแล้ว
อันนี้คือ
มีคำถามอะไรไหมทักทายกันจะพึ่งนะ
อันนี้ก็คือ
เพียบเลยค่ะผู้การ
โอเค
หัว
เน่าไหมเน่าไหม ฮะ
ไม่เน่า
ไม่เน่าโอเค สายเดียวกันสายเดียวกันดูให้ดูทรงยอดว่าแตก อันนี้มันเป็น1312
ไม่หลุดไม่หลุด
ดูต่อเขาไว้ไง
ใช่
66 67เจอกัน
อันนี้คือที่เรามาวันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่น้องทาง YouTube ที่รับชมย้อนหลังจะงง
อันนี้เป็น0411 5โลโอเค041
ก็คือผู้การมาดูนะ เพราะว่าพ่อใหญ่หมายของเราเนาะได้แจ้งข่าวว่าจะทำการ
เราก็มาดูให้ว่า
ขุดหรือตัดดี เพราะว่าน้ำรู้สึกน้ำมันมาเยอะใช่ไหม
สรุปแล้ว ที่พ่อใหญ่หมายตัดออกมานะคืออาการเน่าคือตัว01ที่ซ่อมเนาะ แล้วเมื่อกี้ก็มีสมาชิกบางคนยังไม่เห็นสวยอยากมาทำพันธุ์ผมไม่ให้เลยเพราะว่ามันมีเชื้อแล้วเราไม่ให้ละเนาะแล้วก็ที่เหลือรอดนี่คือ04นะ04แล้วก็ เราก็จะทำการขุดโชกแค่นี้เนาะแล้วก็พอละอันนี้เราก็เก็บไว้ นะเดี๋ยวเราไปนู่นอีกเทิร์นอีกนิดนะยกเข้าไป เช็คให้หมดเลยนะ
เช็คก่อนที่เราจะตัดสินใจนะคะ
ครับผม
ก็เหมือนผู้การบอกว่าต้องทำการเข้าไร่นะคะ
อาจจะต้องใช้จอบขุดลึกอีกนิดนึงแค่นั้นได้แล้วรถไถลงมาได้แล้ว
นะ ได้
เบ็ดมันอย่างนี้นะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจันเพนค่ะมาจากคลองลานค่ะก็อยากให้ใช้ ของผู้จัดการนะคะเขาดีจริงๆค่ะ
แล้วพี่จันเพนได้ปลูกระบบผู้จัดการไปหรือยังคะ
ก็ไม่เต็มระบบค่ะแค่ใช้แค่2ชุดโอเคค่ะ2ชุดเพราะว่าไม่ได้ถึง3ชุดก็เกือบ2งานก็ได้ แต่ก็มันก็ห่างๆเนาะ มันช่วงแล้งพอดี ก็ได้6ตันกว่าๆก็ถือว่าน่าพอใจเพราะว่า ที่เหลือมันก็เน่า อันนี้คือ จากที่หายไม่เน่าแล้วอะค่ะ
แล้ววันนี้ได้ปฐมนิเทศแล้วก็ได้มาดูงานด้วยเป็นไงมั่งเห็นวันนี้
ก็ ต้องเอาตามอย่างค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
ต้องตามอย่างเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีทีมงานเกษตรเอกเกษตรเจนเข้าไปดูแลด้วยนะคะอย่างใกล้ชิดแล้วก็ผู้การก็จะไปเยี่ยมชมแปลงของพี่น้องสมาชิกด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อย่างแรกก็คือให้เชื่อมั่นก่อน ค่ะ เชื่อมั่นแล้วก็ทำตามระบบ ก็ทุกอย่างก็ จะโอเคค่ะ
เนาะผลผลิต8
ค่ะ
ถึง 10 ตันต่อไร่นี่ชิวๆเลย
ค่ะ น่าจะได้เพราะว่าตั้งแค่2งานเนาะก็ยังได้6ตัน
แล้วยังไม่เต็มระบบด้วยซ้ำ
อย่างค่ะแค่ 2ชุดเอง
ค่ะ แค่2ชุดเองเนาะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ